สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ อูปลาเข็งปลาเข็งหน่อย วัตถุดิบที่มีนะครับ ปลาเข็งนะครับ จากพ่อใหญ่บุญหลอม เป็นเอิญจะเอาบางหันเป็นแบ่งปันมาให้ประมาณสองถ้วยนะครับ ล้างเรียบร้อยแล้ว ตะไคร้ถุงเงินหางอยู่เดียววันนี้ <laughs> ออกไปเว้ยส่วนกล่องพออีกเหมือน คือพักกันแย่ง เออ ตะไคร้ส่วนหนึ่งตำหัวตัวนี้ ถุงเงินตำยังมีส่วนรวมกับถุงเงินเขาในคลิปพอวะตอนนี้จะมาเริ่มตำนะครับตำเครื่องแกงนะครับก็จะมี อ่า หอมแดงพริกแห้ง ตะไคร้แล้วก็เกลือ อูปลาซิวเอาอูปลาเข็ง สูตร ดั้งเดิมนะฮะ อันนี้ฝนตก พายุเข้าครับ ยี่สิบแปด กันยายน พายุโนรู ผลพ่วงจากพายุครับเด็ดได้ ได้ปลาเค็งหน่อย ลงลงตรง ลงตรงพญายพญายขอด หน้านะครับ เราใส่ ตรงอยู่ อยู่หน้าบ้านเราเป็นตรงหน้า ผลพ่วงพอได้จากพายุเขา ปลาเค็งหน่อยม้วนนี่ก็ลงตรงครับเอิดโทรมาเอิดว่า เอาไปอู ขอบคุณผลิตเท่านึงพ่อใหญ่บุญหลอมเกียรติสุพรรณ ปลาเค็งหน่อย ประมาณสองถ้วยพอดีอู อูไปกินหมดแรกมืออื่นนะครับเขานำเขาเกลือดีแซ่บ ตอนนี้กำลังโขลกเครื่องนะครับตำเครื่องอยู่นะฮะ ไผบ่เคยเฮ็ดกะ ลองเฮ็ดตามมึงนะครับเด้อได้ปลาเค็งมาอู เฮ็ดแบบได้จังสิแซ่บเดี๋ยวสิบอกทีละขั้นตอนนะครับตอนนี้กำลังตำเครื่องนะครับ ในเครื่องเราจะมีพริกแห้งประมาณใช้มาเผ็ดก็ใส่ประมาณจัก สิบเม็ด ใช้มาเผ็ดก็ใส่ห้าเม็ด หอมแดงประมาณสิบหัวนะครับ อ่าตะไคร้ฝานเป็นแว่น อ่าจำนวนหนึ่ง ตำเครื่องให้พริกแหลกๆพร้อมกันนะครับ อ่าตอนนี้แล้วก็ใส่เกลือด้วยประมาณหนึ่งช้อนนะครับ เป็นการลอกพื้น ให้อูปลาเค็งกันนัวนะครับอ่า เราจะมีน้ำปลาร้านะครับปลาแดก ใส่น้ำปลาแดกน้ำปลา ขาดผู้ใด อ้าว <laughs> ของไปก็งุ่มมาสิบัดนี้โอเค <laughs> ตามเครื่อง ถุงเงินมาช่วย <laughs> เอามากลับมาแล้วบัดนี้กำลังตำเครื่องนะครับพี่น้อง อ้าวตำเครื่องได้ที่แล้วเราก็จะมาดูที่เตานะครับถุงเงินลงไปถุงเงิน ถุงเงินเนี่ยจะเข้ากล่องว้าถุงเงินเห็นไหมอ่ามาแล้วนะฮะ แต่มุมกล้องเราไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ปิดไฟก่อนนะครับอ่าหลังจากเด็ด อ้าวเด็ดปลา ปลาเข็งมาเรียบร้อยนะครับอ่า แล้วก็จะตัด ครับตัดเครื่อง เครื่องแกงลงนะครับ อืม นี่ครับ <laughs> เอา เด็ด อือหือ รู้สึกว่าจะเต้นโด่งเด่งแล้วนะครับเราจะปิดฝาดีไหมเนี่ย ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งโอ้โห หมุนลงอย่าง อืม อ่า ฝาหม้อปิดไว้นะครับ อ่า ใส่เครื่องแล้ว ไม่ได้ใส่น้ำเลยเด่น อ่า สักพักหนึ่งครับ ตามไปด้วยปลาแดกนะครับ ปลาร้า ปลาร้าตวงอย่างดีนะฮะ นี่ครับปลาดา กำลังจะได้ที่นะครับ ปลาเข็งเต้นลงเดงลงเดงไปมาเลยนะครับข้างใน อ่าหนึ่งทัพพีเล็กๆนะครับ ประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ อ่าอย่าใส่มากครับพี่น้องเพราะว่า มันจะเค็มนะครับ พอดีพอดีเลยอ๋อกิน เดี๋ยวเรื่องนี้ตัวนี้ประเดี๋ยว นี่คือขั้นตอนนะครับ หลังจากนั้นเราจะไม่คนนะครับอ่า หัวสีไข่ครับตะไคร้ อ่าส่วนหัวเขาก็เอาไปตำใส่ในเครื่องส่วนใบมันใส่ใบนะครับเป็นเคล็ดลับผมกับใส่ใบด้วย อ่าทีนี้ก็จะเป็น เรามีน้ำกัญชานะครับต้มอยู่ในหม้อหม้อกานี้นะครับ น้ำกัญชา เติมลงไปนิดหนึ่ง เพื่อให้เข้มข้นนะครับอ่า กัญชามาเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากคู่บนไฟครับ <laughs> อันนี้ขวามา จืดแน่เลยที่ต้มหลายมือแล้ว อ่าอุปเข็งของเรานะครับ ทีนี้ผักขะแยงผักขะแยง ผักขะแยงนะครับตัวนี้คือผักขะแยงใครไม่เคยเห็นนะครับ ใส่แกงหน่อไม้แกงปลา อาหารพื้นบ้านอีสานนี่แซ่บคักถือกินปลา ผักขะแยงกับปลาแดกเข้าไปเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยครับตอนนี้มันใส่หลายครับ ใส่ไปแล้วก่อนสัก หน่อยหนึ่งบัดที่ซุกจะใส่อีกนะครับอ่า เราจะเก็บไว้ใส่เป็นสองชุดนะครับ อ่าเป็น เทคนิคส่วนตัวนะครับ ในการทำอูปลาเข็ง อูปลาเข็ง ว่าอูว่าอูอูเสียงยาวๆหนึ่งอู คนมากไม่ได้นะครับเพราะว่า ปลาเข็งมันจะ มันจะมุนนะครับมันจะเละ เข็งสีมุน เริ่มส่งกินนี่แหละครับตอนนี้ อีกอันนึงนะครับ นี่คือมะขามเปียกอ่ามะขามเปียกลงไป เพื่อ ให้มีรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงประมาณสองขอนะครับประมาณสองขอ ใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ พอดีนะครับคันใส่หลายมันสิสม สมหลายก็บ่เป็นตากินอีกใส่นิดนึง เพื่อให้มีครบทุกรสนะครับมีรสเปรี้ยวนิดนึงตัดข้าวตัด แล้วก็แป้งนัวนะฮะแป้งนัวนะฮะ แป้งนัว อ่า ประมาณสองช้อนโต๊ะสองช้อนชานะครับมาเสียบใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะ ใส่หลายเสียบหลายคน <laughs> อ้าวดูใกล้ๆนะครับ อ่า ควรตรวจตรวจเลยครับตัวนี้ อ่า หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้นะครับปิดฝาหม้อไว้ จนกว่า ปลาเข็งจะสุกนะครับอือหือ ปิดฝาหม้อไว้นะครับ นี่ ปกติแล้วอูตอนนี้ไปกินตอนแรกยี่ตอนเที่ยงกินตอนแรกหรือว่าอูตอนแรกกินตอนเช้า ที่จะเข้าน้ำเข้าเกลือดีแล้วก็แซ่บรสชาติแซ่บนะครับ ตามปกติที่เคยเฮ็ดอูปลาเข็งมาอูปลาแกงปลา มันจะบ่ทันเข้าเกลือตอนนี้เลยปานใดเพราะว่าเฮ็ด เฮ็ดกับแก๊สนะครับแก๊สมันสิมีความร้อนสูงกว่าถ่าน มันจะบ่มีการแบบค่อยๆรีลง นะครับถ้าแก๊สมันร้อนมากเราก็จะหรี่แก๊สลงนะครับลดแก๊สลงนิดนึงครับ เป็นลักษณะเตาถ่าน อ้าวผลพวงจากโนรูนะครับพายุ เข้ามาวันนี้ตัววันที่ยี่สิบแปดเดี๋ยวอูปลาเข็งขอบคุณพญายบุญหลอมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ได้ <laughs> ติดตามช่องกันน้ำแน่ อูปลาเข็งครับไม่เคยเห็นอาหารลงช่อง YouTube เลยเพื่อ นี่จะเป็นคลิปอาหารคลิป อ่า คลิปการทำอาหารคลิปแรกนะครับของผม แต่ว่าก็เฮ็ดกินอยู่ประจำอยู่นั่นล่ะ เพื่อความเข้มข้นเติมเติมน้ำปลาไปอีกนิดนึงครับประมาณหนึ่งช้อน อ๋อ เอาละทีนี้ เราก็จะได้ อูปลาเข็งสูตรเด็ดสูตรดั้งเดิม โอ้ ว้าวว้าวว้าว ขนาดบ่ท่านนี่ปานใดนะครับพี่น้องเห็นมันใกล้ๆมั้ง อืมเป็นยังไงเป็นยังไง อืมควรตรวจตรวจเลย ยังไงเล่าอูปลาเข็ง กลิ่นหอมห้วยห้วยนะครับตอนนี้ ข้าวเหนียวลงจำอ่า แสบๆน้ำกันจักหน่อย อ่าผมจะบ่ถ่ายตอนเอาเสร็จสวยนะครับเพราะว่าผมเพิ่นกินตอนนี้ หูที่ใหม่มันเขา เขาน้ำเขาเกลือเขาเครื่องเขา เขาพริกเขาแกงเขาพริกเขาเกลือเพิ่นเนาะ อ่ะ ทีนี้ก็จะเป็นการ เอา ยางลง เราก็จะใส่หัว ผักกระแยงลงไปรอบสุดท้ายนะครับ อ่าผักกระแยงรอบสุดท้ายแล้วทีนี้ เพื่อ เป็นการโรยหน้านะฮะ อูปลาผมจะไม่ใส่น้ำหลายนะครับน้ำนิดหนึ่ง เออ สังเกตว่าน้ำจะไม่ค่อยมีไม่ค่อยใส่น้ำนะครับ ให้มันแห้งให้เครื่องเข้าไปในเนื้อปลา เป็นสูตรลับนะครับ ถุงเงินก็ให้กำลังใจนะครับถุงเงินมาพี่ น่ะ แต่กับพอประมาณหลังขวบมันกับประมาได้เนี่ย <laughs> แต่พอมาล้างขวบมาหาแมงสาบล้างขวบหาแมงใหม่ โอเคครับ อ่าเราจะปิดฝาไว้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก สี่ห้านาที แค่ว่าน้ำมัน ซีบกบกเนี่ยหนึ่งก็ลดไฟลงอีกครับลดความร้อนลงนะครับช่วงนี้จะเป็นการ เพื่อให้เขาเครื่อง เพื่อให้เนื้อปลาเขาเครื่องแกง เขาเครื่องอูเขาผักหอมเขาเกลือเขา ปลาแดกเขา เขาในเนื้อปลาให้มันแซ่บมันนัว เวลากินเวลารับประทาน อ่า หอมห่วยๆครับพอถือกินผักกระแยงถือกินเครื่องแกง ว่าพลคนก็ใช้ผักชีลาวก็ได้ครับผักอีตูก็ได้ครับบ่มีผักกระแยงบ่แม่นหนาผักกระแยง แต่ว่าหนานี้มีผักกระแยงก็เลยเก็บผักกระแยงมา ต้องขอขอบคุณปลาเข็งจากพ่อใหญ่ขอดนะครับพ่อใหญ่บุญหลาย บุญล้อมบุญหลายพอ บุญล้อมเกียรติสุพรรณ ผู้คนเอิญไปเอาปลาขอบคุณขอบคุณคุณหลายๆพอกันคลิปหน้าครับ วันนี้อูปลาซิวอูปลาแข็ง อูปลาเข็งพายุ <laughs> โนลู <laughs> พอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ